เราต้องมีความรู้อ่ะ
เดี๋ยวพี่ก๊อฟไปไหน พี่ก๊อฟเอาลูกน้อง
เลยไม่อยากเข้า
วิทย์ทำอะไรอ่ะ วิทย์ทำอะไร
เพราะเราเนี่ยท่านเป็นใจดีนะครับ ท่านเองเนี่ย ก็มีคนชม ให้ผมฟังหน่อย ทำความดีเนี่ย ผมเองและคณะกตลทุกคนก็เรียกว่าอินท่านเป็นผู้บัญชาของหมวดหมูนะครับ ก็บอกพี่โตจับเลยนะครับ ผมเองก็เลยก็เลยต้องมีนะหมอมาก็ต้องไปรับรางวัลเขาสักนิดหนึ่งนะ เรื่องดีครับผมครับทำดีไม่ต้องอายใคร นะทำดีแล้วต้องโชว์แอคหน่อย นะครับให้ครอบครัวผมมีแต่ความสุขนะครับแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่นะครับ
ชานะครับก็มามอบประกาศ นะครับสนียบัตรเพื่อให้เป็นขวัญกำลังใจแก่ข้าราชการตำรวจที่ทำดีนะครับโดยประชาชนชื่นชมครับเป็นเป็นแบบอย่างที่ดีของตำรวจศรีราชาเพื่อเป็นแนวทางของ ตามแนวทางที่สำนักตำรวจแห่งชาติเราได้กำหนดมานะครับเพื่อเป็น ผู้หมวดเอกภพเนี่ยได้เป็นตัวแทน ความดีของตำรวจศรีราชาเพื่อให้ทุกคนได้ปฏิบัติตามเป็นเยี่ยงอย่างครับ
ผู้หมวดได้ได้ทำอะไรครับผม
จากที่ประชาชนลง เฟซบุ๊ก นะครับว่าผู้หมวดประชาชนได้มาแจ้งความที่โรงพักจากนั้นเนี่ยไม่มีค่ารถ กลับบ้านนะครับผู้หมวดก็ได้ควักเงินส่วนตัวจำนวนหกร้อยบาทนะครับให้ประชาชนไปซึ่งซึ่งเรื่องนี้ไม่มีใครทราบมีผู้หมวดกับประชาชนคนนั้นทราบถูกไหมครับอันนี้ปัญหาคือพอพอไม่มีใครทราบวันดีคืนดีก็มี น่าจะเป็นประชาชนที่หวังดีก็ลงลง เฟซบุ๊ก เชิด ชื่นชมผู้หมวดเอกภพท่านนี้ว่าได้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเราจึงได้รู้นะครับพอเราได้รู้เนี่ยเราก็ถือว่าผู้หมวดก็ไม่ได้ชื่นชมตัวเองนะครับเป็นประชาชนที่ชื่นชมนะครับทางคณะกตลก็เลยได้ประสานนะครับ คือประสานเพื่อให้ให้
ที่ในห้อง One Stop Service เนี่ยมันผู้คนหลายมาเยอะก็ แกก็บอก ไม่กลับสักทีอ่ะผมก็เลยถามว่าอ้าวมาตั้งนานแล้วมีธุระอะไรเหรอก็บอกว่า มาหาลูก มาหาลูกแล้วก็ ไม่เจอลูก ได้พักกับญาติอยู่ประมาณสามวันแล้ว ก็เงินที่มีอยู่ใช้กินจนหมดแล้ว ทีนี้อยากกลับบ้าน ผมเลยบอกว่าอ้าวแล้ว เราจะกลับยังไงก็เลยไม่มีตังค่ารถ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่แต่โดยโดยสัญชาตญาณของตำรวจอ่ะผมต้องซักก่อนซักจนรู้รายละเอียดว่าคือ คือไม่อยากให้ถูกหลอกหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ผมก็เลย ตอนนั้นผมมีอยู่ ในกระเป๋าอยู่เจ็ดร้อยบาท นะครับผมก็เลยบอกค่ารถไปร้อยเอ็ดอ่ะเท่าไหร่กลับบ้านอ่ะเท่าไหร่
ครับร้อยเอ็ด
อ่ากลับบ้านเท่าไหร่ ประมาณห้าร้อยก็ถึง ทีนี้ห้าร้อยก็ถึงผมก็ให้ไปก่อนห้าร้อยโอเคอันนี้ผมช่วยค่ารถนะ แต่นี้แกก็ ยังอึกอักอึกอักไม่กลับ ผมก็เลย เอ๊ะ ถ้างั้นค่ารถก็คงจะหมดแล้วห้าร้อยเอางี้ผมก็ควักไปอีกร้อยหนึ่งเพิ่มให้อันนี้เป็นค่าเดินค่าอาหารเผื่อหิวน้ำหิวท่าอะไรนะอะไรเงี้ยแต่ถ้ามีอะไรผมผมก็เลยให้ เบอร์โทรเข้าไปอีกทีหนึ่งว่าถ้าไปแล้วติดขัดอะไรโทรหาผม นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นแกก็แกก็บอกขอบคุณแล้วก็เดินกลับไปเลย แต่ส่วนเหตุการณ์ที่เอามาลง เฟซบุ๊ก เนี่ยอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆผมไม่รู้มาก่อนแล้วผมจนจนผมไปเจอเฟซเฟซแล้วผมก็ ผมก็แคปไว้